ดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเกรดไซส์กันค่ะ เกรดไซส์ขึ้นนะคะทุกคน เราก็นำนำกระโปรง อันนี้ชิ้นหน้านะคะ เนี่ยชิ้นหน้าของเรา เราปรับเรียบร้อยแล้ว หน้าใหญ่หลังเล็กใช่ไหม ตอนแรกเราทำหน้าหลังเท่ากัน แล้วก็เพิ่มไปหนึ่งเซน ชิ้นหลังเราก็ลดมาหนึ่งเซนนะคะ แต่ชิ้นหลังไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าลืม ก็เลยจะมาถ่ายชิ้นหน้าให้นะคะ เนี่ยชิ้นหน้าเราก็นำแม่แบบกระโปรงตัวเนี้ย ที่เราปรับไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ความยาวนะ เราก็ เอาลงไซส์ละครึ่งเซนไอ้ไซส์ละหนึ่งเซนเนี่ย อันนี้สามสิบสี่นะคะ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสองกับสี่สิบสี่เนี่ย เราจะใช้ความยาวเท่ากัน แล้วเราก็มา มาวัดค่ะ เราวางกระดาษเนี่ยซ้อนกันหกแผ่น หกแผ่น แล้วเราก็วัดออกไปจาก ไซส์แรกเนี่ยสามสิบสี่เนี่ย